ป้าเตอคือมาเก่งแท้ป้าลุงเอ้ยเลิกจากโรงเรียนก็มาซอยเวียกบ้านเวียกเพื่อนแม่อันนี้ถูไปลูกเก่งเก่งอันนี้เจ๊นะไปให้มีตู้ยาลูกสวัสดี ตู้จ้า จ้า จ้าเออให้ไปตู้นะให้ไปตู้ เอาไปให้ไปตู้ยานะ ถูยางมาเลยลูก โอ้ตามลูก เก่งแท้เศร้าไข่เด้อปลาลุงเด้อนี่โอ้ค่อยลูกค่อยค่อยค่อยสิลูกชุกแห้ง เศร้าไข่แล้ววิวดี้คนเก่งนี่ เฮ้ยนะ บ่แมวย่างไปก่อน น้องย่างตามนางนะได้บัดนี้ อ๋อก้มลง ดึงออกมาลูกดึงออกมา อู้ลูกข่อยลูกข่อยลูกข่อยมือบิวชูมาให้ลูกไปมานะ ดูลุงมาเลยชูให้ลุงป้าป้าลูก ค่อยค่อยลูกค่อย เขาทำงานจะบอกป้าป้าเลยเลิกโรงเรียนมาทำงานช่วยแม่เหรอลูก ไปเบิ่งไปเบิ่งลุงไปหาลุงไปถูเจ้าลูกถูเจ้า เก่งดีว่ะอยู่เศร้าไข่แล้วลุงเลย
รอเศร้าแล้วเลยสบายดีเด้อเฮ็ดหยังอันนี้เจ้าเฮ็ดหยังอันนี้
สบายดี
ฮะ
ดมมันเลยลูก
โอ้ลมมันเด้
ดึงไปดึงไปถูไป
บ่ เจ้าเฮ็ดหยังนี่เล่นเล่นมาหาโน่นี่ใช่ไป
ถูถูเขาชอกอุ้ยค่อยค่อยไปที่แดนแห้งมันแตกแล้วลูก ค่อยถูค่อยถู
ใช้ยางกินยาหน่อยใช้
มันขนมบ่
เจ้าหยัง
พี่เขาถูเขาชอกตามมุมพี่ลูกชอกพี่
อ๋อขนมเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นมาเอาแต่เมื่อวานนี่ว่ะ
พี่ชอกพี่ได้ เนอะ
เพิ่นมาเอาแต่เมื่อวานนี่
ไปไปเอา
เฮ้ยแม่ครับอันอันนั้น
อืม
แม่ก็ใส่เย็น
คือจากไว้แท้เนาะ
อันเดียวกันนั่นแล้วคนเนาะเนาะ
อืม
อ่าเบิ่ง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 เอาเงินนั่นไปก่อน
สแป้งเพิ่นลืมมาลืม
อ๋อ
ลืมบอกเพิ่นนะ ลุงมาซื้อครีม
ดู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 
เรือชุด
ดูกันเก่ง ไอ้อย่างนอนจัง
คอยเด้อบิวเอ้ย
อย่างนอนจัง
อ่ะเอาอันนั้นก็เด้อ เอาให้เงินทอนใส่ถุง
เลยเลย ดึง ดึงดึง
ไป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  อันนี้กินให้ลุงเมื่อให้ตู้เย็นมี
ไอ้ไอ้แพ้บัดมากินนี่เมื่อไหร่
ซีนโลหนึ่งกับปลาทูเวียด
อ๋อ
กับ
เฮ้ย
แหนม
นี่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 โอ้ยโอ้ย เอาเมื่อนั้นก่อนเด้อ
บายบาย
เจ้าบิวไว้เอาเมื่อนั้นก่อนเด้อ
ให้ป้าปลาเมื่อลง
บ๊ายบายบ๊ายบาย มาเมื่อป่ะ
ถูไปลูก
อ่าสาวไข่แล้วหันแล้วอันนี้บอกหันแล้วนะอันนี้เนาะอันนี้นี่นี่
ถูไหมศอกนี่ถูเลยหอมหอมหอมตำหอมถูเลยป่ะลูกน้ำยังนี่อ้าน้องเห็นยังอันนี้
เก่งแท้เลยอยู่นี่บ่
มี
ฮะ นะเอ๊ะตะมุยก็ เก่งตบมือให้ได้อีก ไปอ่ะลุงเมื่อได้เหมือนเด้อ
บ๊ายบายไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเออจุ๊บ
จุ๊บจงจุ๊บน้ำจงจุ๊บน้ำลูก
เอ อ
เอ้ยนาน
บ่ให้
ถูลูกถู
พ่อมาพ่อ
ปั่นให้มันปั่นไปเองลูกไม่ต้องมือถูเอง
เมื่อกันเอาเมื่อกัน
ไฟมาน่ะ
เอาเมื่อกันเมื่อกัน
ตัวเวน
เมื่อกัน
เอาเมื่อรถเมื่อตีกับพิงคน
เมื่อป่ะ
อืมเบิ่งเบิ่ง
เมื่อเมื่อป่ะอ่ะ
เบิ่งแม่สิถู
อีหล่าเมื่อบ่เมื่อลุงบ่
เมื่อ เมื่อป่ะเมื่อป่ะเมื่อป่ะเมื่อเมื่อเมื่อถึงเนาะ
จับสองเบื้องลูก
ตึม ไป
โอ
บ๊ายบาย้ บายกันบายกัน
เออให้งานบ้านแล้วกะเขียนหนังสือ
นี่
ข้าได้กับกระดาษจ้ะ
ได้นี่
มา นี่บ๊ายบายกันบายกันบายจุ๊บกันบายจุ๊บกัน
บาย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 ก่อนบาย
ไอ้ตัวแหวนได้งานยังมาบิว
เออบายแล้ว
เลย
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เย้มันรู้มันชกกระปอกเลยนะมันเปื้อนมันเปื้อน
ลูกป้ามือป้าเด้อ
มองหน้าขี้ฝุ่นเขานะเย้มัน
อันบิวเอ้ย
แม่ลุงเมื่อบ้านแล้วนะ
บ๊ายบายกันบ๊ายบายกันเด้อ
โอ้ลุงเมื่อบ้านแล้ว
บ๊ายบายกัน
อย่าเฮ็ดมันเรียนตัวแหวนยังมานะบิว
ฝนตกได้นี่
โอ้งายัง
เห็นบ่
ขายัง
ตกแห้งครับยัง
ฝนตกอีกแล้วโอ
มามาที่นี่ก็ตกครับ
้ มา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 อยู่เนาะ
ห่างแห้งดี
โอ้ยสับแข้ง
เปียกครับ
ย่อไปได้ลูกย่อไป
บ่บ่แล้วก็ฝนตก
แม่เบิดทาง ไปลูกมันชุกไปให้ลุงปูวันมึงด้วยอันปูวันมึงดูไป
ตัวทอดกล้วยให้อัน
เออลุงเอาว่าทอดกล้วย เอาตัวอย่างน้อยมาเลยวัน
ไหนเอาอยู่ เอาอยู่ทำไม
อายุที่ เดี๋ยวเลย
เอามา
เอาชุกไปหาลุงค่อยๆลูกค่อยๆ
ไปไว้ให้แบบไปเลยทอดกล้วยไว้
ไปยังยัง เออยี่ไปแล้วนะ
เก่งแล้วอันนี้ว่าอุ้ย
เก่งโอ้ยลุงก็เลย
หลุดหลุดตีนกันไปเลยนี่บอกเก่งแล้วนี่เข้าขายแล้วนี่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 
คือสองอัน
เอาอันหนึ่งใส่มือ
กี่ฟุตนี่ นี่
เอามือก็ชกเขาแล้ว
หลุดเลยเออนั่นแหละ
เอากระซบใส่มือเจ้าของ
บอกนะชกเขาได้กระจับเลยนี่
ไปกัน
ง่าย
นี่
ง่าย ให้ลุงไป เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย
บาย
ป้าฝนตก
ฝนลงเปียกฝน
ตกแห้งซ้ำอ่ะ
เปียกฝน ได้ เปียกฝน
ไปลูกป้าป้าข้างในไปย่านไป
ตั้งอย่าพอด
เอา
ย่านเด้อย่านเด้อไม่ได้ท่าเอาเลย
ดู โอ้ยหมุนไปเลยนี่
เชียนไปใช่นั่นน่ะ
เอ๊ะเอ๊ะบิวโอ้เทใส่หมวกรุ่นใหม่บ่นี่ มาถูว่านมานี่
จะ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 เอาไปไปกัน
บายบายบายลุงกัน
บาย
ถูลูกถูใช่นะ
จังเลย
อ้าวว่าแม่ได้น้ำแตกเนาะบิว
ไง
เดี๋ยวเอาไป เจ๊เจ๊ในลุงอะไร
เจนเจนไปทางหลังนะเจน
โอ้ หมูหน่อยเอ้ย ถูไหมลูกถูจะมองเก้าถ้าถูไปตามซอกตามเริบนะ
แข็งเลย
<laughs> เนี่ยมันมันดูดเขาละถูไปเลย เอาถูไปเลยมันยังนะโอ้เหยียบเลย เฮ้ยมาทันใช่ไหมมาทันน้องบิวใช่ไหมนี่ อืมถูเขาชอบกันเลยลูก เอาไป เก่งแท้บิวดี้นี่ ถูไปได้ลูก ย่างตามหลังบิวดี้ก่อน มันหมุนอยู่ว่าโดนะบอกให้ไม่เบิ่งดู อืมหมุนอยู่ไปได้ อืมขี้ฝุ่นได้นะลูก ขี้ฝุ่นตัวนี้ อย่าไปมันลูกไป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  มีน้องจะมาแสมาตีเลย อ้าแม่อ้วน คอยไม่ของจะให้เจ้าบิ้วมามาดูมานี่ เออไปไปเบิ่งไปเอาไว้ไว้ไว้อย่างเงี้ยน้องเอาไว้ชูมาชู เอาไว้ชูมาชู มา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 เออเออมาบังดูบิว
แล้ว
เอามาแกล้งแล้วลูก
โอ้ยลูกไม่สิตาน้องมา
เอามามาดูมาแกล้งดูเสือเสือนะ
ที่ไหนคำแพง โอเคนี่ไว้นี่โอ้
เอามาดูของแม่มาแกล้งดู
เสื้อไม้งามแท้นี่
เสืออะไรนุซ่า ไปดิโก้ เอามาบ้านดู
เอามาเบิ้ลนะลูก
F ค่ะ F หูไม่ตู้ สินเสือแล้ว แก่กอง ชะซ้ายได้เราเห็ด <laughs> สินไม่ตู้ <laughs> มาดูนะ
มันห่อของเราดิ
อืมมวยนี่หอแล้วตะกี้เราก็เป็นระเบียบอยู่ <laughs> แกล้งดูบิว
เดี๋ยวนี้เราไม่อยากชวนน้องได้ละ
อืม ไปแกล้งดูลูก
แกไม่รู้
อะไรตามมาตามไป เออโอ้อันเดียวกันนี่เนาะ
แกช่วยกันลูก เอาแม่สีกให้กับแกเด้อวิว
อ่ะสิจะไปแกล้งมีก่อนพี่มาฟัน
มาทางนี้ลูกมาทางนี้
โอ้ในขี้ฝุ่นนี่บิวบิวทูได้ยังมีอยู่ อืมนางชุงอะ ดึงออกมา ของไผ่ก็มื้อนี้แม่ใบเอฟกระเป๋าให้อีหล่ะ
เป๋างามให้ล่ะ
ชื่อกระเป๋าให้คนเก่ง
เอลซ่า
ว้า เชื่อแม่
เอา
ส่งไป
ของแม่
เพิ่งด้วยเหรอ
คือวังลูกหางาม
นั่นก็ยังอ่ะ
จักแล้วแม่ก็
กระเป๋า
เสือราคาถึก
บอกกระเป๋ามันยังบ่มาลูกกระเป๋ายังบ่มาลูก
นาทีทอง <laughs> เออนาทีทอง
ของใคร
ของแม่ใบ
ของแม่ใบตรงแดง นี่ เผาหัวก็ใหม่
ตัวนี้มันยังโอ้
แม่แม่เดี๋ยวดิ
แกงด้วยสองอันเบี้ยวมาแล้วลูก แทนค่ะเนาะ
อืม เออเสือ ใส่กระโปรงงามได้เสือ
มากปะ
เป็น มักอยู่
มาเยอะไปเลย
เอาเนาะ โอ้แฟนนี่
มันน่ะ อืม งามเนาะพอซื้ออยู่เนาะ
โอเคอยู่
จะว่าเท่าไหร่
โอ้ฮะ
ตัวละเซน
อืม
ตัวละเซนนะเก้าสิบเก้าพันอ่ะ
เออ เห็นอยู่เอ้ยนะขาย
อืม
บริเวณเขา
ค่าก็ได้ ส่งด้วย ล็อกไว้ลูกน้องไปนะ อืมงามได้สี สีว่าเพิ่นห้องสี
สี
กะปิบ่ สีโอรสบ่
สีออกคิ้มๆอะไร
อืม เธอต้องเอาเสียงเนาะเอาเอานั่นออกก่อน
โอ้ยเนาะของแนวมันมีปีกความเสือนี่จ้ะ
อืม คือ
พอดีพอดีเอากระโปรง
อืม
ความสั่นความยาว
แบบบ่สูงเออบ่สูงบ่สั้นบ่ยาวพอดี
บ่สั่นบ่ยาว อืมพอดี
จักได้บ่
ไรนะ
เอ้ยซื้อให้ได้
แม่นดอก
แม่นตัว
ติ
อืม อย่าดื้อลูกอย่าดื้อบิวบิวบอกน้องลูก เอาเรามาขังไว้พี่
แม่นบอก
เนี่ย
แม่นอยู่บ่
กะแม่นตัว
ไปชมนี่
อืม สองตัวนี้
คือดีแท้
ดีบะ ไปไป
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็อยากได้อยู่พอดีได้นี่
โต ตัวเก้าสิบเก้าพันพี่น้องซื้อสองตัวแสนแปดสิบเก้าพัน
ก็อยากได้พอดีได้ในเสือนี่นะเบิ่งแกบ่แม่
แกนยาว
แล้ว เสือเอาผูกจริง
เสื้อนุ่งเด่นเด้
เสือคือเขาซื้อฮันเอกตาไหนเนาะ
อืม
ใส่ตัวเดียวจบแบบนี้นะ
อืม ตัวที่ว่าตัวอะไรจับมึงในเนื้อผ้านะ ไหนทาย เบิ่งเบิ่งข้างในมันก่อนจกเบิ่งข้างในมัน
บ่ฮู้แต่ว่าถ้าอยู่ในเนี่ยบ่ต่ำกว่าแสนเจ็ดแสนแปด
จะลองว่ามึงดู
นี่ละ
อืม
แสนห้า
เจ็ดสิบเก้าพัน
ห้า เพราะว่าเขาซื้อนะแพงแพง
อืม ผ้ามันดีเนาะนุ่ม
โอเค ใส่หนาหนาวเนาะ
อืม
พอดี
จำตัวนี้แล้วขอเอฟมานี่จีมพูนดิ
ยัง
บิวบิวบอกน้องลูกบิวบิว
ยังยังบ่ได้อัน ยังบ่ได้
จีจีพูดให้นุ่งได้ที่เอฟมามือแกะมือนั่นนะ
เออคักได้
อืม
เออผ่ามันโอเคค่ะ
มันใหญ่แล้วใหญ่เติบแล้วเนาะ
อืมโอเค
อืม
งามอยู่พอดีใส่ซัก
อืม คักอยู่
เออผ่ามันคักเนาะ
อืม
อัน เพจอะไรวะตัวนี้
เพจกระลอกแกรกป้าจอย
เออ
<laughs> นาทีท้องก็ใส่นี่นะ
เออคัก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 
อันจะเป็นสุกอันจะเป็นชุดนอนชุดนอนกะ หกสิบเก้าพัน
อันนี้ยัง
อันนี้สามสิบเก้าพัน
มีกันบูด
<laughs> เสื้อยืดตัวนี้
สีขาวคักเลย อืม
เสื้อยืด
ผ่าเฉพาะสมราคามันจะเป็นผ่ามัน
สามสิบเก้าพันเลย
อืม
สมราคาบ่
เอ้าหนังผ่ามันจะมันแข็งแข็ง
แต่จริงจะผ่ามันดีมันก็ต้องอัน
บ่ผ่ามันแข็งแข็งเลย
อืม
ผ่ามันแข็งแข็งแบบว่ามันมันบอกคือแบบนี้นะ
อืมแล้วก็ว่ายืดปกติเห็นขายแสนแสนสี่แสนห้าแล้วอะ
อืมผ่าไข่
อืม
ผักเยอะผ่า โอเค
เบิ่งดูชง
ดูสิดูสิ
อันนี้เออตัวนี้ฮะมีตัวนี้ได้แบบแพงนี่ ให้เจ้าโอนวันมื้อนั่นแหละ
นี่นะ
เออวันที่ให้เจ้าโอนแล้วเจ้าเจ้าว่าบ่มีเน็ตนะ
อันนี้นะ
อืมใช้ได้อยู่เฮ้ยหน่อยแฮะ
ผ่ามัน
ไม่ให้ไปชี้เลยวะ
ได้มันไปเร็วเอวอะไร ผ่ายืดบ่
อันนั้น
ผ่าบ่ยืดเนาะใช้ได้อยู่บ่
ยืด
ยืดบ่
เอง
อืม
อืม
เปียง พี่จะ ให้เออ ฮะ
ช่วยไหม ช่วยไหม
จ้ากัน จ้า
คอยคอยเบิ้ง
ล็อกน้องไว้ลูกล็อกไว้แล้วน้องน้องสิไปลูกน้องสิไปสอบ
คอยเบิ้งอยู่ได้อันนี้นะ
ใช่
อันนี้แล้ว
อืมผ้ามันดีเนาะ
อืมคอยคอยเบิ้งอยู่คอย
เขาห้องผ้าผ้าแล่นบ่ผ้าเพแล่นเนาะ
จะคล้ายๆนั่นแหละ
อืมผ้าเพแล่น
คอยคึดคอยคึดจะสั่งอยู่แต่ว่าคอย
มันมีหลายสีอยู่เออก็ก็เอาสีขาวมันก็เจ้าใส่ไปวัดไว้ไปคืออยู่
ขอบคุณนะจ๊ะ
จ้า
เพื่อนจ๋า ขอให้ต้นต้นนะ
กระเป๋าใช่ไหม
กระเป๋า ต้นต้นตรงๆนะ
<laughs> เมนบ่วิว กระเป๋าบ่ลูก
ต้นตรงๆนะกระเป๋านะ
อืม อืม
ได้เสื้องามแล้วเออเอฟแบบนี้ก็
เอา เสียงยาวปานให้ตัวหนึ่งเลือกเอาสีใด
เดี๋ยวเอาแต่จับไปจีกา
บ่บ่ได้จับเอา แล้วแต่เอาฉันมันก็มีฉันเอฟเอากันไม่ก็ได้
เออเธอเธอเอฟมาใหม่เนาะฉันเอาสีขาว
อืม อืมแล้วแต่ เพราะว่ามันราคามันกับพ่อพังพี่น้องเอ้ยเฮาเอฟแล้วเอามาอบอบผิว
ก็ใครก็ซื้อเนาะใครก็ซื้อในห้างเนาะ
อืม แบบถูกนะพอมีแล้วสีชมพูกับเนื้อนี่สีน้ำตาลสีขาวให้เธอ
แต่ว่าสีขาวนี่ถ้าใส่แล้วก็ได้
เธอใส่ได้ได้ได้ป่ะนี่
มันก็สีพอดีกับ
โชว์โชว์เบิ่งด้วย
โอ้มันใหญ่อยู่แล้วเชอะ
แต่เห็นเราใส่คนตัวน้อยแล้วมันก็เห็นใหญ่อยู่
อืม
ใส่กับอันชงขาสั่นเนี่ยเห็นมาใส่
เห็นบอกอันที่ฉันชื่ออันสองสามตัวอันห้างเอ้ยแก้วตา
อันนี้ตู้เดียว อืม ไปเปลี่ยน
เอาแบบนั้นนะ
โอ๊ย
เราเอาได้นะ
ว้า <laughs> เห็นกอไว้หันเนาะ
เราเอาได้นะ
ห่วยฟาดเรียบเก็บไว้ได้เราวิว
เราเอาได้
โอเคจ้ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็มีอย่างไรเด้อมาเบิ่งลูกสาว
สีขาว สีขาวฉันไม่ได้เอาเลยฉันเอาสี
เป็นหยัง
มันเปื้อนอ่ะ
แล้วแต่ฮะ
ขวดน้ำนะ
อืมอืม
ขอแก้วคุณวะ
มาเนาะงงไปสิ แล้วแต่อืมจ้ะ
ฉันกลัวมันเปื้อนเวลาอุ้มลูกอุ้มเต้าอ่ะ
อืม
อีกข้า ซักเครื่องกับบ่ได้ มันขาว
อืม
กิโลกิโลของเฮาซื้อมาแต่เช้า
นะ
เบบี้ไปสบายดีก็ลงแล้ว บิว อืมไปเลยเนี่ยตุ๊กนี่ให้ป้าตุ๊กนี่นี่อ่ะให้ป้าตุ๊กนี่เตะไปตุ๊ก
สบายดี
อยากเบิ่งชัด
แค่อะไร
ให้ป้าตุ๊ก
อยากเบิ่งชัด
อันบ่มี
เอาสบายดีกันค่ะ งามงามลาให้บ้านลายนี่นะ
ลาก่อนเด้อดิชิเบิ่งเด้อลาก่อนเด้อ
สันโบ <laughs> ไปกันเลยไปเลยสบายดีจ้า
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย